เที่ยววันนี้เราพาเที่ยวนะคะ ลงข่ายจับปลากัน วันนี้ on tour ค่ะ หยุดเรื่องเสื้อผ้า
น้ำท่วมเสียหายมาแล้วท่วม15 หนแล้ว
น้ำท่วม15 ครั้งแล้วค่ะ เสียหายหลายหมื่น อะไรวะ ดูสะพานวิบาก ค่ะทุกคน เราจะผ่านไปได้ไหม เร็ว
ตัวตีเดียวผมสามคนเลยวะ
พี่สาวลงข่ายดักปลา
หมดยุ่งเลยอะเก้ เรายืนตรงไง
จะไปได้ไหม เราจะข้ามได้ไหมหนูว่ามันเสี่ยงกลัวตกจังเลยอะ เฟี้ยงรองเท้าไปก่อน ดูว่าจะข้ามได้ไหม มันไม่มีราวอะไรเลยนะ มันจะไปได้ไหมล่ะ รองเท้าไปแล้วค่ะ โยนไปแล้ว ตกลงว่าสรุป คือไปไม่ได้ ต้องกลับ สรุปว่าเราผ่านไปไม่ได้ เราไม่กล้าเดิน เดี๋ยวต้องไปทางราวนี้ทางสะพานนี้ที่มันมีราวจับแต่ว่า โอ้ย มันลื่นไง สำคัญคือมันลื่น ไปทางโน้นไม่ได้ก็มาทางนี้ทางนี้มันลื่นมากนะทุกคนดูสิ
ทำทางก่อน
ทำทางก่อนสงสัยสรุปแล้วก็ไปไม่ได้
นี่รองเท้าได้รองเท้าไหม
เด็กๆเอาไปคืนนายดังโน้นแล้ว
เดี๋ยวนี่ของที่ใช่ไหม
ไม่รู้ของเด็กไง ทำทางลงทุกคนดูมันลื่นลงไม่ได้สะพานโน้นก็ข้ามไม่ได้ผลสุดท้ายก็มาสะพานนี้
เปียกนะ
มันเปียก กลัวจะตกน้ำ มาดู
โอ้โหคนเดียว ไม่ใช่มันมาโกน
ต้องทำบันไดนะเพื่อน <laughs> สรุปแล้วต้องทำบันไดลงค่ะ โอ้ยรอด รอดทุกคน แก๊งหลานๆ เที่ยวกัน